ไฟท้ายรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายของ Valenti อีกรุ่นหนึ่ง เป็นรุ่น Ultra Sigma Ultra Sigma สีพิเศษนะ จะเป็นสีแดง Limited ตัวซีรีส์ Ultra เนี่ยจะมีระบบ OEA ระบบ OEA จะทำงานอย่างนี้ก็คือกดล็อกปุ๊บมันก็จะวิ่งขึ้น เนี่ยอันนี้เป็นเบรกหรี่ เปิดเป็นหรี่นะ เบรก ฝั่งขวาก็คือไม่ได้เปิดนะ อันนี้เป็นไฟถอย เป็นไฟเลี้ยววิ่ง อันนี้คือปลดล็อก ปลดล็อกเขาจะวิ่งขึ้น ติดค้างนานเลยนะ ส่วนฝั่งขวานี้ก็คือไม่ได้เปิด ก็ให้เทียบกัน สีก็จะเป็นสีแดงเข้มๆ ตัวนี้จะคนละสีกับตัวของเลแกนนะ แล้วก็โลโก้จะเป็นโลโก้ Valenti ข้างบนก็จะเป็นตัวโลโก้ Vanshop ก็คือประกันศูนย์ ข้างล่างเนี่ยจะมีเห็นไหมล่างสุดก็คือจะเป็นตัวลายน้ำอีกชั้นหนึ่งนะ เป็นโลโก้ Valenti 2ชั้นนะ ชั้นหนึ่งก็จะเป็นสีขาวอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นลายน้ำ อันนี้ก็จะเป็นประกันศูนย์ไทยบวกศูนย์ญี่ปุ่นนะ คนซื้อก็จะได้มั่นใจด้วยนะครับ ก็คือตัวประกันศูนย์ไทยแล้วก็ศูนย์ญี่ปุ่น ศูนย์ไทยนี่หมายความว่าถ้าเสียมีปัญหาก็คือ สามารถที่จะเคลมได้ที่ศูนย์ไทยลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้คือประกันศูนย์ไทย แล้วก็พอต่อจากศูนย์ไทยก็จะเป็นศูนย์ญี่ปุ่น ก็สามารถส่งเคลมไปที่ญี่ปุ่นได้2อันเลย double เลย แต่ถ้าเป็นงานหิ้วเนี่ย เวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาลูกค้าก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการขนส่งนำเข้านำออกนะครับ ก็เหมือนกับเราฝากเพื่อนซื้อที่ญี่ปุ่น แต่เนี่ยศูนย์ไทยเนี่ยดูแลที่ประเทศไทยได้เลย เพราะฉะนั้นไฟท้ายราคาเรือนหมื่นนะครับ ก็ลูกค้าซื้อไปก็จะได้มั่นใจ รวมทั้งติดตั้งนะครับ แล้วก็ขนส่งในประเทศก็คือเป็นราคานี้เลย ใครสนใจก็ทักเข้ามาครับสำหรับรอบเดือนมกรานี้ pre-order อยู่ที่ 29,900 บาท รวมส่งรวมติดตั้งภายในมกรา68 นี้เท่านั้น